ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านระวีครับตามด้วยนางสาววรัสนันท์อนุพรครับเชิญครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่ วันนี้กับผมจะขอหารือผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีในประเด็น ขอให้คืนสิทธิครอบครองนสสามกจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แปลงในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมได้รับหนังสือร้องเรียนประเด็นนี้จากนายพิจิตรศรีทองสมนายกเทศมนตรีอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีพระบรมราชโองการของรัชกาลที่หก กำหนดพื้นที่ เก้าแสน ไร่ในหลายอำเภอของสุราษฎร์เป็นที่สงวนบ่อถ่านศิลา ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทางรัฐบาลประกาศให้มีการออกเอกสารสิทธิ์นสสามกในพื้นที่อำเภอพระแสงและอำเภอใกล้เคียงที่เป็นเขตเมืองแล้วซึ่งอยู่ในที่สงวนบ่อถ่านศิลา และต่อมาทางกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการทยอยออกนสสามกอย่างถูกต้องและเรียบร้อย จำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แปลง ประชาชนก็ได้ใช้สิทธิ์นสสามกในการทำมาหากินและทำนิติกรรมต่างๆมาโดยตลอด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรมธนารักษ์ได้ประกาศว่าที่ดินนสสามกทั้งหมด อยู่ในพื้นที่ราชพัสดุ ผู้ครอบครองนสสามกทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แปลงต้องไปยื่นขอเช่าที่ดินจากราชพัสดุภายในวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสี่ หากไม่ดำเนินการตามกำหนดจะต้องมีโทษ จำคุก ห้า ปีปรับ หนึ่งแสน หรือทั้งปรับทั้งจับ การดำเนินการดังกล่าวก่อให้เกิดความเดือดร้อนแสนสาหัสและรุนแรงต่อประชาชนจำนวนมากผมจึงขอเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีช่วยดำเนินการประสานกระทรวงมหาดไทยและ กระทรวงการคลังให้แก้ไขเรื่องนี้โดยเร่งด่วนครับขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป เชิญ คุณวรัสนันท์ตามด้วยท่านลลิต ขำนุรักษ์นะครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันสรัตน์สนั่นอนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเขตแปดจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำเรียนต่อสภาดังนี้ค่ะเรื่องแรกคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตำบลท่านางแนวอำเภอแวงน้อยตำบลโนนทองตำบลโนนสะอาดอำเภอแวงใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดขอนแก่นที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมและผลกระทบที่ตามมาในวันที่ระดับน้ำลดลงเช่นความเสียหายของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยไร่นาพืชผลการเกษตรได้รับความเสียหายจึงอยากให้รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเร่งเข้าเยียวยาอย่างเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะอีกหนึ่งปัญหาที่ตามมาคือถนนหนทางที่ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะทางหลวงหมายเลขสอง หกห้า ช่วงตำบลท่านางแนวเข้าจังหวัดชัยภูมิที่ถูกน้ำกัดเซาะซึ่งถนนเส้นนี้จุดนี้ได้รับความเสียหายทุกปีที่น้ำท่วม จึงอยากให้เรียกร้องไปถึงกรม ทางหลวงแขวงสามบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นให้เร่งเข้ามาดูแลอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะนี่จะเป็นการเผาผลาญงบประมาณแผ่นดินอย่างไม่รู้จบในทุกๆปีค่ะ นอกจากถนนเส้นหลักที่ได้รับความเสียหายแล้วดิฉันได้รับการร้องเรียนจากนายอัคนิตรูปสูงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านางแนวอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นว่าถนนเข้าออกสัญจรของหมู่บ้านหมายเลขที่เก้าตำบลท่านางแนวที่เชื่อมต่อกับเส้นหลักสองศูนย์หกห้าเนี่ย ที่อยู่ในความรับผิดชอบของแขวงสามเช่นเดียวกันขาดการดูแลขาดการซ่อมแซมมาเป็นเวลาต่อเนื่องหลายปีเสียหายจากน้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ยังไร้วี่แววการแก้ไขจากกรมทางหลวงดิฉันจึงขอฝากท่านประธานผ่านสภามาณที่นี้นะคะเร่งส่งเรื่องเหล่านี้ไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงคมนาคมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ